Okay, okay, Alfie snapped on the beat.
โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันได้เลยนะครับ วันนี้ผม ShiNerKunG คนเดิมนะผมนะวันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการเปิดเว็บกับ Xeniel Cloud นั่นเองนะผมนะใครที่อยากมีเว็บขายไก่ตัน เว็บขายดีเกม เว็บขายอะไรก็ตามแต่ที่ขายได้นะผมนะก็เชิญทางนี้เลยนะผมนะบริการเช่าเว็บเริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะผมนะโอเคไม่พูดมากเจ็บคอเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกนะมาที่เว็บ อ่าจริงๆต้องมาที่เว็บนี้นะผมนะจะเข้ามาเว็บนี้เนาะแล้วก็ทำการ join Discord ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดซื้อคีย์ตรงนี้ได้เลยนะผมนะ ก็จะเข้ามาที่เว็บซื้อคีย์นะครับจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะผม สามารถเข้าสู่ระบบด้วย Discord หรือ Facebook ก็ได้นะผมนะอันนี้ผมก็จะเข้าสู่ระบบด้วยการสมัครสมาชิกเนาะโอเค นี่ก็ใส่ชื่อไปเลยนะผมนะก็ อ่าวันนี้นะผมอีเมลนะครับก็ใส่ไว้เผื่อ นะครับลืมรหัสก็สามารถกดลืมรหัสแล้วก็จะทำการใช้อีเมลในการกู้คืนได้เลยนะผมนะโอเคอันนี้ก็ใส่เข้าไปครับผม ปึ๊บจากรหัสผ่านก็อะไรก็ได้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเอาไปได้หมด อ่ะเออหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะผมนะจากนั้นกด captcha ทีหนึ่งโป๊ะนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะผมนะง่ายๆชิวๆนะผมจากนั้นก็เข้ามาที่หน้านี้ที่เรียบร้อยทำการเติมเงินเลยเรียบร้อยนะผมนะโอเคขออนุญาตเติมเงินแป๊บหนึ่งนะผม โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมเงินมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมนะวันนี้ก็จะมาซื้อในส่วนของตัว Business Pack กันนะผมอืมกดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นก็ทำการใส่โค้ดส่วนลดนะผมนะนั่นก็คือ Xeniel อ้าว Xeniel นะผม ขีดอ่าตัวใหญ่ทั้งหมดนะขีด สองจุดศูนย์ นะผมนะนี่เลยจากนั้นกดตรวจสอบโป๊บเข้าไปนะผมนะจาก เก้าสิบเก้า บาทเหลือ เจ็ดสิบเก้า บาทนะผมนะลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเชียวนะโคตรถูกโคตรอันตรายนะผมกดไปแล้วครับสั่งซื้อไปครับผมโป๊ะ เรียบร้อยนะครับผมนะ จากนั้นก็จะได้ตัวคีย์มาเป็นที่เรียบร้อยนะผมทำการกดคัดลอกรางวัลได้เลยนะผม จากนั้นนะครับไปที่ตัว Discord นะครับที่เราเพิ่งจอยไปเนาะ ใครที่เข้ามานะครับผมนะอย่าลืมกดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะยืนยันตัวตนนะครับจะได้เห็นช่องต่างๆแบบนี้เนาะถ้าไม่กดก็จะไม่เห็นนะโอเคนะครับจากนั้นก็สามารถไปที่ช่องใช้คำสั่งได้เลยนะอู้วันนี้ก็ผมขออนุญาตปิด อ่า message สักครู่หนึ่งนะผม อ่ะจากนั้นนะครับทำการพิมพ์ทับ redeem นะผมนะตามด้วยคีย์ที่เราซื้อมานะวางลงไปนะตรวจสอบให้ดีว่าข้างๆไม่มีตัวอ่าไม่มีการเว้นวรรคอะไรนะเห็นไหมเนี่ยอันนี้มีการเว้นวรรคนะผมก็จะใช้ไม่ได้เนาะต้องไม่มีเว้นวรรคนะผมนะจากนั้นโดเมนนะครับโดเมนคืออะไรนะครับโดเมนคือ ตัวด้านหน้าตัวนี้นะผมนะลิงก์เรานะผมเป็นตัวลิงก์เว็บเนาะก็ใส่ตามที่ทุกคนอยากได้เลย อาจจะเป็นชื่อร้านของทุกคนนะผมนะก็มีเขียนกำกับบอกไว้นะว่าภาษาอังกฤษและห้ามเว้นวรรคนะผมเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับไม่มีขีดไม่มีอะไรแบบนี้นะก็คือเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยนะผมก็จะใส่ไปแบบนี้นะผมนะแบบนี้เลยนะจากนั้นนะครับไปที่ username นะผมนั่นคืออะไรนะครับก็คือ username ของอ่าการเข้าหลังร้านนั่นเองนะครับ username ที่จะเป็นอ่าแอดมินนะผมนะอันนี้ผมก็จะใส่ไปครับผมอ่ะจากนั้นรหัสผ่านก็หนึ่ง สอง สามไปนะผมนะ enter ไปครับผม จากนั้นนะครับรอสร้างโดเมนไม่ใช่รอมันสร้างเว็บสักครู่นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาว่าเสร็จแล้วก็จะมีข้อความส่วนตัวไปหานะครับกันที่แบบว่าเออเผลอปิด Discord นะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับก็ข้อความจะยังอยู่นะครับจะยังอยู่ในอ่า direct message ของเรานะครับผมนะนี่ก็รอไปครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จเลยแล้วกันเนาะโอเคนะครับตอนนี้เว็บก็ได้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีข้อความส่วนตัวเข้ามาแบบนี้ด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับก็ให้เราทำการกดเข้าเว็บของเราได้เลยนะครับผมเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับทำการกดเข้าสู่ระบบได้เลยเนาะจากนั้นก็ทำการใส่ชื่อกับรหัสผ่านตามที่เราตั้งไปไว้ได้เลยนะครับผมนะอันนี้ก็หนึ่ง สอง สามเนาะทางกด I'm not a robot นะครับแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะปึ๊บเข้ามาแบบนี้นะครับผมจากนั้นนะครับให้ทุกคนกดที่ตัวนี้หนึ่งทีนะครับตรงโปรไฟล์ของเราเนาะจากนั้นก็กดจัดการหลังร้านได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะมีตัววันหมดอายุให้นะครับผมนะแล้วก็มีการต่อยอดอัตโนมัตินะครับผมนะก็คือให้เอาคีย์มาใส่เนาะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับผมนะซื้ออีกรอบหนึ่งอันนี้ก็จะเข้าสู่ในการสอนวิธีใช้งานเว็บแบบเบื้องต้นแล้วนะผมนะอันนี้ก็จะเป็นแบบเบื้องต้นเนาะไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะผมโอเคทำการคัดลอกรางวัลมาครับผมจากนั้นก็เอามาใส่โอเคนะผมเรียบร้อยนะผมนะก็จะได้มาหนึ่งครั้งเนาะก็คือหมดอายุครั้งถัดไปก็จะทำการต่ออายุให้อัตโนมัติเลยนะผมนะโอเคนะครับเรามาดูอย่างแรกกันเลยนะมันก็คือแดชบอร์ดนะผมตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเป็นการสรุปยอดเติมเดือนนี้นะครับเติมวันนี้การเติมทั้งหมดนะอันนี้ก็จะคือจะสามารถเลือกได้นะเจ็ดวันก็คือเจ็ดวันก่อนหน้านี้นะผมว่ามีการเติมเท่าไหร่บ้างนะผมนะก็จะขึ้นมาให้ดูเลยนะผมอันนี้ก็คือเป็นเว็บใหม่มันก็ไม่มีเนาะโอเคนะครับก็อ่ะไม่มีอะไรมากครับซื้อสินค้าอะไรทั่วไปก็ปกติเนาะโอเคไปกันต่อเลยนะครับอันนี้ก็จะสอนใช้คร่าวๆนะผมนะโอเคอายุการใช้งานอันนี้ดูไปแล้วนะผมต่อไปก็คือตรวจสอบการอัปเดตนะครับก็คือเป็นการอัปเดตเว็บนะครับผมนะไม่ต้องเราจริงๆมีการอัปเดตอยู่สองครั้งเอ้ยสองวิธีนะครับคือการทับอัปเดตในนี้นะผมหรือจะอัปเดตในนี้เลยก็ได้นะผมนะสะดวกสบายใช่ไหมล่ะเอออยู่แล้วนะครับผมโอเคต่อไปนะครับแก้ไขข้อมูลเว็บเนาะชื่อเว็บนะครับคือตรงนี้นะครับผมเป็นชื่อเว็บอยู่ในอ่า title แล้วก็พวกนี้นะครับผมอืม คำอธิบายร้านค้านะครับผมนะใช้ตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ขออนุญาตลงไปดูนิดหนึ่งนี่นะครับจะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็ก็จะเป็นตัว embed นะก็คือส่งลิงก์ที่ไหนก็จะขึ้นตัวนี้นะครับผมนะโอเค ต่อไปตัวนี้ก็คือตรงนี้เลยนะเป็นสถิตินะผมถ้าอยากให้เว็บดูมีความน่าเชื่อถือก็เพิ่มขึ้นไปสัก หนึ่งพัน นะครับอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้นะครับก็จะขึ้นอ่าบวกขึ้นมานะบวกกับจำนวนเดิมนะผมนะโอเค อันนี้ก็ตั้งกลับนะครับใส่ศูนย์นะถ้าไม่อยากให้มันบวกนะครับก็ใส่ศูนย์ไปเนาะโอเคนะครับต่อไปนะครับจากการธีมนะครับคืออะไรนะครับผมนะก็คือหน้าตาเว็บไซต์ต่างๆเนาะธีมของ ยู ไอ นะครับผมนะคืออะไรนะครับก็คือพวกนี้นะครับพวก ยู ไอ ข้างหลังแบบนี้สีดำเนี่ยนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับ custom ก็คือเลือกเองนะครับสามารถมาเปลี่ยนสีตรงนี้ อันนี้ผมตั้งเป็นสีดำมาสมมติว่าอยากให้มันอ่าแบบว่าสว่างสว่างขึ้นหน่อยก็ปรับได้นะผมนะโอเคทุเรศเนาะเอาปรับกลับนะปึ๊บโอเคนะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับก็จะมีให้เลือกด้วยนะครับ glass คือเป็นแบบกระจกครับจะเป็นเบอร์เบอร์เนาะเออถ้าใครชอบก็สามารถเลือกได้นะครับ light ก็ตามชื่อเลยนะครับเป็นสว่าง dark ก็เป็นมืดนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู glass นะว่ามันเป็นยังไงเนาะนี่นะมันจะเป็นแบบโปร่งใสนะเป็นจะเป็นเบอร์เบอร์แบบนี้นะครับผมนะอันนี้ก็คือพื้นหลังมันไม่ค่อยเข้ากับพื้นหลังผมเท่าไหร่เนาะก็เอาเป็น custom มาแหละดีแล้วนะครับผมนะประมาณนี้เนาะโอเคนะครับต่อไป animation คืออะไรนะก็คือ animation ของเวลาเราเลื่อนเนี่ยนะครับก็จะมี animation ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมนะ fade up นะครับก็คือการเลื่อนขึ้นนะครับผม zoom in อ่าเดี๋ยวผมให้ดู zoom in zoom in ก็คือการซูมเข้านะครับผมนะจะเป็นแบบนี้นะเลื่อนให้ดูเห็นไหมจะเป็นซูมเข้าแบบนี้นะครับใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยเนาะอันนี้ผมก็จะเป็น fade up นั่นแหละนะปึ๊บนะต่อไปนะครับโลโก้นะครับก็คือภาพโลโก้นะครับพวกภาพพวกนี้นะครับผมนะโอเคก็สามารถตั้งได้เลยเนาะอ่าเว็บฝากภาพนะครับวิธีฝากภาพอยู่ใน Discord นะเดี๋ยวเอาลงไว้ให้นะผมนะโอเคภาพ background นะครับก็เป็นภาพ background ตัวนี้นะภาพ background ข้างหลังเนาะโอเคนะครับตั้งค่าสีสีหลักของเว็บนะครับสีหลักของเว็บจะใช้กับอะไรบ้างจะเป็นพวกปุ่มนะครับนี่พวกปุ่มแบบนี้นะผมนี่แล้วก็สีรองนะครับจะใช้อะไรบ้างนะครับสีรองจะไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากนะจะใช้เป็นแบบพวกอะไรที่เล็กๆน้อยๆนะครับแบบเนี่ยพื้นหลังพวกนี้นะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะก็ไม่ต้องสนใจมากนะครับผมสีของ ยู ไอ ก็บอกไปแล้วนะผมนะสีของ ยู ไอ แบบ custom เนาะสีฟอนต์นะครับก็คือสีตัวหนังสือของเว็บนะผมถ้าเราปรับก็สามารถปรับได้เนาะเออเนี่ยอ่ะปรับให้ดูปึ๊บนี่เลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้ก็ปรับสีขาวเหมือนเดิมเนาะ โอเค ต่อไปนะครับตั้งค่าไอคอนนะครับคืออะไรนะครับ คือพวกนี้นะเนี่ยไอพวกไอคอนเล็กๆแบบนี้นะนี่ที่อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ตามปุ่มอะไรแบบนี้นะผมนะ สามารถเลือกได้นะว่าเป็นแบบอะไรนะแบบเต็มก็คือแบบนี้แหละนะแบบกรอบนะแบบกรอบก็คือจะเป็นเป็นเส้นนะครับผมเป็นเส้นกรอบนะอ่านี่นี่เห็นไหมอ่ะรีเว็บให้ดู นี่เห็นไหมมันจะเป็นเส้นกรอบนะก็สวยดีนะใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยเนาะ two-tone นะครับก็จะเป็นแบบ เป็นแบบ two-tone นะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยเนาะใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาได้เลยนะ ปรับแต่งได้เยอะอยู่แล้วนะครับ Xeniel Cloud ของเราเนาะโอเค ต่อไปนะครับหน้าหลักนะครับผม ก็คือตัวนี้นะก็คือหน้าหลักของเรานะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้กล่องแสดงสถิติก็คือตัวนี้เนาะสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่นะครับผมนะโอเค ต่อไปนะครับ Widget Discord นะครับคืออะไรนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับผมสวยๆเก๋ๆโอ้ยสวยๆเก๋ๆนะครับผมนะโอเค ก็จะมีตัวอย่างให้ดูตรงนี้ด้วยนะว่าใครอยากได้อะไรนะครับ สามารถปรับธีมได้นะว่าเป็น dark หรือ light นะ ในส่วนตัวผมว่า light มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเออคือมันแบบเนี่ยมันยังไงก็ไม่รู้อะเออผมชอบ dark มากกว่าก็ใส่ไปนะผม ไอ ดี Server เอายังไงนะครับผมก็คือให้เรามาที่ตัว Discord นะครับไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเราเนาะจากนั้นก็กดคลิกขวาทีหนึ่งนะครับไม่ใช่ Copy Server ไอ ดี ตรงนี้นะไม่ใช่นะทุกคนนะให้ทุกคนนะไปที่ Server Setting นะผมนะแล้วก็เลือกไปที่ Widget นะปึ๊บนั้นก็ก๊อปตัวนี้มานะครับเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยบันทึกข้อมูลเสร็จนะครับผมโอเค Navbar คืออะไรนะครับก็คือเมนูด้านบนตรงนี้นะผมนะก็คืออ่ะก็ไปดูกันเองนะอันนี้ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะตำแหน่งของปุ่มซ้ายขวากลางนะผมอ่ะเดี๋ยวอันนี้ปรับให้ดูหน่อยก็ได้นะอืมกลางนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะผมอืมอ่ะอันนี้ผมชอบอยู่ขวาเนาะต่อไปนะครับก็เป็นพื้นหลังไอไม่ใช่แอนิเมชันของปุ่มนะครับอันนี้พื้นหลังและกรอบก็จะเป็นแบบนี้แหละนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ใช่ไหมครับส่วนว่าเอาเป็นเอ่อเลื่อนขึ้นอ่าเลื่อนขึ้นปึ๊บตัวนี้ก็จะเป็นแบบเลื่อนขึ้นนะครับนี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้โอเคนะโอเค ประมาณนี้นะครับผมไปต่อขอเอากลับก่อนโอเค ต่อไปนะครับหน้าต้อนรับนะครับคืออะไรนะครับก็คือ ก็คือหน้าต้อนรับอะครับนี่หน้านี้เลยนะครับผมปึ๊บนี่นะครับหน้าต้อนรับนะ ถ้าใครแบบว่าเออไม่ชอบแอนิเมชันแบบนี้นะก็คือแบบเนี่ยมันนานมันรู้สึกมันไม่ทันใจวัยรุ่นนะครับ ก็ทำการปิดแอนิเมชันตรงนี้ได้เลยนะครับปิดไปปั๊บนี่มันก็จะไม่มีแหละนะครับผมโอเคอันนี้ก็สามารถเปิดปิดหน้าต้อนรับได้นะครับ แล้วก็ข้อความคืออะไรก็คือตรงนี้เลยนะที่มันพิมพ์พิมพ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมก็คือจะเป็นข้อความตรงนี้เลยนะวิธีพิมพ์นะก็คือแบบนี้นะครับผมนะใส่อ่าพิมพ์ให้ดูแล้วกันนะใส่ เครื่องหมายนะครับนี่เขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องหมายข้อความเหรอเออแบบนี้แหละนะครับผมแล้วก็ใส่ข้อความไปนะครับสมมติว่าเป็นเทคหนึ่งเนาะจากนั้นใส่อ่า ตัวนี้นะเอออะไรไม่รู้นะครับผมแล้วก็ ใส่ไปข้อความที่สองแบบนี้นะครับผมใส่ไปเรื่อยๆเลยนะครับจะใส่กี่ข้อความก็แล้วแต่นะครับผมนะประมาณนี้เนาะนี่ถ้าเลือกใหม่เนี่ยก็จะเป็นมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมนะโอเคนี่ผมก็จะเอาใส่กลับเหมือนเดิมเนาะ ปึ๊บ นี่นะครับผมต่อไปนะผมนะปุ่มตามใจฉันคืออะไรนะครับก็คือ ปุ่มอ่าเอ้ยกดผิด กับหน้าหลักก่อนนะครับผม ปุ่มพวกนี้เลยนะครับนี่สี่ปุ่มตรงนี้นะครับผมสามารถแก้ไขได้เลยนะสามารถปิดใช้งานก็ได้นะใครอยากอยากมีแค่ปุ่มเดียวอยากมีแค่สามปุ่มนะก็สามารถปิดใช้งานได้เนาะอ่ะกดปิดตรงนี้นะนี่กดปิดเปิดปิดตรงนี้นะครับแล้วก็บันทึกเนาะ มันก็จะหายไปหนึ่งปุ่มนะครับเหลืออยู่สามปุ่มเนาะ ภาพนะครับก็เอามาใส่ได้เลยนะครับขนาดแนะนำก็บอกอยู่แล้วนะครับเก้าร้อยห้าสิบคูณห้าร้อยนะครับผมแล้วก็กดแล้วไปไหนนะครับผมนะอันนี้ก็คือกดแล้วไปที่ เอ็ก แอล ซี ดอท เอ็ก วาย ซี นะโอเคมานี้แล้วกันเปิดไว้ปุ๊บ ต่อไปนะครับระบบประกาศนี่นะครับอันนี้ก็จะขึ้นอยู่แสดงในหน้าหลักอยู่นะอันนี้ ก็สามารถกดเป็น pop up ได้นะ pop up ก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะอันนี้ก็คืออ่ารูป pop up มันไม่มีเนาะสมมติว่าผมเอามาใส่สักอันหนึ่ง รูปไหนดีเอารูปนี้แหละนะ มาปุ๊บไหนวะ นี่นะผม copy มา เอามาใส่ปุ๊บจากนั้นกดดูตัวอย่างได้เลยนะไม่ต้องเซฟนะครับกดดูตัวอย่างได้ก่อนเลยนะว่าเออมันสวยไหมมันอะไรยังไงนะผม ก็สามารถเปลี่ยนข้อความได้ตรงนี้นะผมนะ อ่านี่แบบ pop up นะถ้าเลือกอันนี้ก็จะไม่มีขึ้นให้ดูเนาะ อ่าเดี๋ยวให้ดูแสดงหน้าหลักก่อนนะผม ปึ๊บ นี่เลยนะแบบแสดงหน้าหลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับเลื่อนไปแบบนี้นะก็สวยอีกแบบนะส่วนตัวผมชอบแบบ pop up เนาะ นี่ก็บันทึกข้อมูลไปได้เลยนะผมนะ เวลา เข้าเว็บมาก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะโอเค ต่อไปนะครับช่องทางการติดต่อนะผมนะก็คือ ตรงนี้นะผมนี่กดติดต่อตรงนี้นะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับสามารถเพิ่มได้ไม่จำกัดเลยนะอยากเพิ่มอะไรก็เพิ่มนะครับใส่รูปใส่ ตัวลิงก์นะครับใส่ชื่อใส่รายละเอียดอะไรก็ใส่ไปนะผมนะโอเคประมาณนี้ต่อไประดับการแสดงหน้าหลักนะผมนะก็คือหน้าหลักนะครับจะมีการแสดงแสดงการแนะนำนะหมวดหมู่สินค้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็จะเป็นลำดับแบบนี้นะผมสามารถเปลี่ยนได้นะว่าเออไม่อยากให้แสดงอันแรกหรือว่าแบบอันแรกอยากเป็นมินิเกมอ่ะเออร้านเน้นขายมินิเกมอะไรแบบนี้นะก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะตั้งซ้ำกันได้เนาะอ่ะ ปึ๊บ อันนี้มันก็จะแสดงมินิเกมก่อนนะแต่นี่คือไม่มีมินิเกมนะมันก็จะไม่แสดงเนาะ อ่ะสมมติว่าเป็นแอปพรีเมียมเอ้ยกดผิดแหม แอปพรีเมียมนะครับผมปุ๊บ อืม รีใหม่ปั๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปพรีเมียมขึ้นมาอันแรกแล้วนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค นี่ผมก็ปรับกลับแล้วกันเนาะ โอเค ต่อไปนะครับผม คือจากการรูปสไลด์นะครับ ก็คือรูปสไลด์คือตรงนี้นะครับผมนี่นะครับผม สามารถเลือก อ่า เพิ่มได้หลายอันเลยนะครับผม จะกี่อันก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้วยนะครับผมนะ อันนี้ก็ ไปทำกันได้เลยนะครับผม ต่อไปวิธีใช้นะครับผมนะ เป็นการเอาลิงก์วิดีโอ YouTube เอามาใส่นะครับผม แล้วมันก็จะอยู่ในอ่า ปุ่มวิธีใช้ตรงนี้เลยนะครับผมนะ นี่อันนี้ก็ต้องรอโหลดนิดนึงเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม วิธีใช้นะครับ เอาลิงก์วิดีโอเอาเป็นลิงก์เต็มนะครับ แล้วเอามาใส่เนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับผม เป็นในส่วนของจัดการล็อกอินนะ อันนี้ก็คือ สอนอยู่ใน Discord อยู่แล้วนะ เพราะนั้นข้ามไปนะผม จากการเติมเงินไม่มีอะไรมากนะผม ซองอ่างเปา ใส่เบอร์ ใส่โบนัส เปิดปิดได้ ค่าธรรมเนียมนะผมนะ ต่อไปธนาคารก็ใส่ชื่อนามสกุลอันนี้จะใส่อะไรก็ได้นะครับ ไม่ไม่มีผลนะครับ แต่ตัวนี้ต้องใส่เลขที่มันตรงกัน แล้วก็ถ้ามันธนาคารไหนมันมีขีดอะไรแบบนี้ก็แนะนำอย่าใส่นะผม ใส่มาแค่ตัวเลขอย่างเดียวนะผมนะ แล้วก็ธนาคารอะไรนี้ไม่มีผลนะผม ไม่มีผลในการเช็ค มีผลแค่ตัวเลขบัญชีเนาะ เพราะฉะนั้นการเติมเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็ใส่ไป แล้วก็เปิดปิดตรงนี้นะผม ต่อไปจากการโค้ดเปิดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มโค้ดได้เลยนะครับจำนวนเงินที่ได้รับจำกัดจำนวนคนรับได้นะผมนะ โอเค ต่อไปนะครับ จัดการสินค้าทั่วไป สามารถเพิ่มหมวดหมู่ได้ตรงนี้นะครับ ใส่ชื่อ ใส่ลิงก์ ใส่รายละเอียดนะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขได้เนาะ อันนี้จะไปเร็วๆกันเลยนะครับผมนะ จากการสินค้านะครับ ใส่ชื่อ ใส่ลิงก์รูปภาพ ใส่ราคา มีส่วนลดให้ด้วยนะครับ มีระบบส่วนลดให้นะครับ ใส่เข้าไปได้นะ ประเภทของสินค้านะครับ สุ่มรางวัลนะครับ จะเป็นการแบบว่า เขาเรียกว่าเออก็สุ่มรางวัลอ่ะ เป็นกล่องสุ่มนะครับผม สามารถตั้งโอกาสเกลือได้นะ ถ้าเราตั้งเป็นสุ่มรางวัลเนี่ยนะเวลาเรากดเข้าดูจัดการสต็อกนะครับ จะมีการตั้งโอกาสเกลือนะผมนะ คืออะไรสมมติว่าของรางวัลเรานะเป็น ไอ ดี เกมเนาะ หนึ่ง อะไรแบบนี้นะขอลบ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 วางทำไมวะกู อ่ะ ไอ ดี เกมนะ ปึ๊บแบบนี้นะผม ถ้าเราตั้งโอกาสเกลือนะสมมติว่าสมมติว่าเกลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เวลาที่ลูกค้าไม่ได้ของนะ มันจะขึ้นข้อความนี้นะผมนะ แต่ถ้าลูกค้าโชคดีแล้วได้นะผม มันก็จะเอาตัวนี้ไปให้นะผมนะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ไปกันต่อครับ จากการหมวดหมู่แนะนำนะครับ ก็ตามชื่อเลยนะ หมวดหมู่แนะนำในนี้นะผม ในหน้าหลักเนาะ ถ้าเราไม่ตั้งนะครับ มันจะสุ่มขึ้นมาให้จำกัดจำนวน สี่ อันนะผมนะ แต่ถ้าเราตั้งเนี่ย จะเอากี่อันก็ได้ สิบ อัน หนึ่งร้อย อัน หนึ่งล้านอันได้หมดนะผมนะ โอเค ก็สามารถกดแนะนำได้เนาะ อันนี้ถ้าถ้าไม่ตั้งก็จะสุ่มมาให้ สี่ อันนะผม สินค้าแนะนำเหมือนกันนะผมนะ ถ้าเราไม่ตั้งนะครับ จะสุ่มขึ้นมาให้ แปด อันนะครับ แล้วก็ถ้าเราตั้งจะเอากี่อันก็ได้นะผมนะ ต่อไปมินิเกมนะครับ มินิเกมตัวนี้นะก็จะเอาเป็นสอนใน Discord ละกันเนาะ จะไม่เป็นคลิปในคลิปละกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะผมนะ ข้ามไปเลยนะครับ ต่อไปออเดอร์นะผม ตัวนี้นะครับตั้งค่าหลักเปิดปิดนะครับแล้วก็จากการหมวดหมู่เหมือนกันเหมือนสินค้าทั่วไปเลยนะครับผมนะจากการสินค้านะครับผมช่องที่หนึ่งช่องที่สองคืออะไรนะครับคือตัวนี้ ร้านค้านะผมออเดอร์เนาะ ปึ๊บ อ่ะว่าลูกค้าจะสั่งตัวนี้นะครับนี่ก็คือตัวข้อความตัวนี้เลยนะ สามารถใส่ลงไปได้นะนี่นะครับผมต่อไปก็แจกการแนะนำก็เหมือนเหมือนเหมือนกันนะโอเคต่อไปไปดูการรับออเดอร์กันเลยนะครับผมนะ นี่นะครับออเดอร์รอดำเนินการนะครับสามารถกดดูข้อมูลตรงนี้ได้นะครับตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นตามที่เราตั้งในตอนเพิ่มสินค้าเลยนะครับสามารถแก้ไขได้นะตรงนี้ในหน้านั้นสามารถแก้ไขได้นะแล้วก็ มีข้อมูลให้ดูนะว่าเป็นอะไรนะที่ลูกค้าใส่มาก็สามารถเอาไปเติมเอาไปอะไรก็ได้นะผม แล้วก็เวลาเราตั้งไม่สำเร็จนะผมเวลาเราตั้งไม่สำเร็จเนี่ย จะมีการตั้งว่าจะคืนเงินผู้ใช้หรือเปล่านะแล้วก็มีข้อความหาผู้ใช้ด้วยนะอันนี้คืออ่ามันไม่มีชื่อเพราะว่ามัน ผู้ใช้มันถูกลบไปเดี๋ยวผมขอสั่งใหม่ก็ได้นะปึ๊บปึ๊บ อ้าวไม่มีตังค์อีกกูโอเค ขออนุญาตเพิ่มตังค์ ปึ๊บ ไปเรียบร้อยนะผมสั่งใหม่ปั๊บ โอเค ก็จะมาที่หน้าออเดอร์แบบนี้เลยนะครับสถานะกำลังดำเนินการเนาะ อ่ะกลับ มาหน้านี้ นะครับปึ๊บ กดไม่สำเร็จนะครับคืนตังหรือเปล่านะครับแล้วก็ข้อความอะไรก็ใส่ไปกดยืนยันปั๊บ อ่ะกลับมาดูที่ตัวนี้นะครับก็จะขึ้นว่าไม่สำเร็จนะครับแล้วก็สามารถดูข้อความได้นะผมโอเคประมาณนี้ไปกันต่อครับผมสำเร็จแล้วก็ นี่นะครับสามารถอ่าเปลี่ยนกลับได้นะครับผมไม่สำเร็จก็เหมือนกันเปลี่ยนกลับได้นะครับผมหรือว่าจะตั้งเป็นไม่สำเร็จเอ้ยตั้งเป็นสำเร็จได้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะในถังขยะก็ เออนั่นแหละนะข้ามไปเลย ต่อไปจากการแอปพรีเมียมนะผมนะตัวนี้ สอนใน Discord เหมือนกันเนาะอันนี้ก็ข้ามไปนะครับเดี๋ยวยาวเนาะ ต่อไปนะครับจากการ Reseller เอ พี ไอ อันนี้ก็อยู่ใน Discord นะผมนะโอเค ต่อไปนะครับจากการส่วนลดคืออะไรนะผมนะก็คือโค้ดส่วนลดนะสมมติว่ากำหนดโค้ดเป็นโค้ดหนึ่งเหมือนตอนที่เราซื้อคีย์นะครับตอนต้นคลิปนะก็คือใส่โค้ดส่วนลดในนี้นะนี่ ใส่โค้ดส่วนลดในนี้อะไรประมาณนี้เนาะก็สามารถตั้งได้ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้จำกัดคนรับสิบคนอะไรประมาณนี้นะสามารถเพิ่มเข้าไปได้เลย นะครับ แล้วก็สามารถมาดูข้อมูลตรงนี้ได้นะว่ามีการใช้ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับรายได้แล้วก็หักส่วนลดเนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็รายได้ไม่หักส่วนลดเท่าไหร่นะแล้วก็มีประ, ประวัติให้ดูด้วยนะผมนะโอเค ต่อไปเป็นการแจ้งเตือนนะผม ตัวนี้นะวิธีเอานะก็อยู่ใน Discord นะผมวิธีเอา webhook Discord วิธีเอา Token Line เนี่ยอยู่ใน Discord นะผมนะแล้วก็อธิบายกันไปหมดแล้วนะว่ามัน ทำงานยังไงนะครับแจ้งเตือนยังไงเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคนะผม ต่อไปนะครับถังข้อมูลไม่มีอะไรมากครับผมจากการผู้ใช้นะก็ จากการยอดการเติมลบผู้ใช้อะไรแบบนี้นะผมนะ ต่อไปนะครับจากการไม่ใช่จากการประวัติการเติมนะ True Money ประวัติการเติมธนาคารประวัติการเติมโค้ดมีหมดนะผมฝากการซื้อสินค้าซื้อพรีเมียมอะไรก็มีหมดนะอันนี้ก็ค่าเบลอแล้วกันนะผมนะ โอเคครับผมก็เป็นมานี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีใช้คร่าวๆนะครับสำหรับตัว Business Pack นะผมนะถ้า ใครอยากดูละเอียดกว่านี้ก็สามารถทักถามผมได้เลยนะครับสงสัยตรงไหนนะครับหรือก็ไปดูวิธีใน Discord ได้เลยนะบันไหนที่ผมไม่ได้สอนเนาะก็วันนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย